สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณอยู่กับส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดอยู่ที่ฟอร์ดนะคะพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้จะพามาชมรถหล่อๆกันอีกแล้วค่ะคันนี้เลยค่ะกับรถนะคะ Wildtrak ค่ะขับเคลื่อน2ล้อราคาอยู่ที่1ล้านนะคะกับ 32,000 บาทค่ะชุดด้านหน้าหล่อๆค่ะอันนี้นะคะก็เป็นชุด F150 Spider ค่ะจับคู่กับ Max 18 นะคะแล้วก็นี่ค่ะมี งวงช้างนะคะด้านบนด้วยเดี๋ยวส้มจี๊ดจะพาไปรีวิวนะคะดูกันเลย สกู๊ปด้านบนค่ะเราติดเป็นสกู๊ปรูปแรดนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็ตัวแรดเนี่ยเราทำเป็นสีดำนะคะ ชุดกันชนด้านหน้านี่ค่ะเป็นชุดของ Spider นะคะพร้อมไฟนะคะ3ตำแหน่งค่ะ ติดข้อไฟหน้าให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะ ไฟหน้าเขานะคะจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ LED แล้วก็มีไฟ Daytime ด้วยนะคะสำหรับรถรุ่น Wildtrak นะคะ ไฟตัดหมอกมาให้ครบเรียบร้อยแล้วค่ะมาดูด้านข้างตัวรถกันนะคะ ด้านข้างนะคะฝั่งซ้ายนะคะก็จะติดตัวเรียกว่าสน็อกเกิลนะคะเป็นสน็อกเกิลแบบหลอกนะคะให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ คันนี้นะคะด้านข้างนะคะคิ้วล้อติดเป็นแบบทรงเรียบค่ะ แม็กขนาด18ค่ะ ลายมาเวลนะคะเป็นสี ทองนะคะน้ำตาลทองนะคะจับคู่กับนะคะยาง Monster AT2 ค่ะ ยาง Monster ดอกเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ AT2 ซีรีส์เบอร์ยางค่ะอยู่ที่265ค่ะ 60R18 ค่ะแม็กขนาด18นิ้วนั่นเองค่ะด้านข้างนะคะคุณลูกค้าเลือกทำสติกเกอร์ค่ะเป็น Ranger Wildtrak แบบนี้ค่ะสติกเกอร์เดิมนะคะคำว่า Wildtrak ข้างล่างสีส้มเป็นส ติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะคะ ราวหลังคามาจากโรงงานเรียบร้อยค่ะกันสาดติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะเบ้ารองมือจับติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าค่ะฝาถังน้ำมันนะคะอันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าค่ะ สำหรับน้ำมันนะคะก็เติมน้ำมันเป็น B20 นะคะเติมน้ำมัน B ดีเซลค่ะแล้วก็รองรับนะคะน้ำมัน B20 ด้วยค่ะ รถไม่ได้ล็อกฝาถังก็ไม่ล็อกนะคะ ด้านบนค่ะเป็นสปอร์ตบาร์นะคะของทรง Wildtrak ค่ะอันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะปี 2021 ค่ะจะมีแถบสีส้มๆแบบนี้นะคะเป็นรุ่น Wildtrak ค่ะ ด้านท้ายของตัวรถค่ะ ติดเป็นครอบนะคะฝาท้ายนะคะ ตัวพื้นเป็นสีดำค่ะแล้วก็ตัวโลโก้ Ford FORD นะคะทำเป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็รุ่น Wildtrak เขาจะมีกล้องนะคะ มากับ โลโก้ตรงนี้อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกล้องถอยให้เวลาลูกค้าถอยหลังนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ 4 จุดก็มีมาให้เรียบร้อยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หล่อๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 1 ล้านนะคะกับ 32,000 บาทค่ะ ไปดูภายในกันบ้างค่ะ นี่ภายในนะคะก็มีหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ 8 นิ้ว ระบบปฏิบัติการ Sync 3 ค่ะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ เกียร์เป็นชุดเกียร์ 10 สปีดค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ตัดส้มนะคะ เดินด้ายด้วยสีส้ม ส่วนพวงมาลัยของเขานะคะนี่ เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันนะคะ สั่งงานด้วยเสียงนะคะ ปุ่มกดสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็มีฟังก์ชันของรับโทรศัพท์วางสายบนพวงมาลัยด้วยนะคะ ส่วนด้านซ้ายของพวงมาลัยค่ะ ก็จะมี Cruise Control และจำกัดความเร็วให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ระบบแอร์นะคะดีมากๆเลยนะคะ ของรุ่น Wildtrak นะคะ เขาจะเป็นแอร์ที่แยกอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวานะคะ แยกเป็นอิสระเลยนะคะบริเวณคอนโซลค่ะ แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะ จะเป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็เดินตะเข็บแบบนี้นะคะ ตัวบริเวณคอนโซล เป็นสีส้มนะคะ แผงข้างด้วยเช่นกันค่ะ บันไดนะคะก็จะมีไฟเรืองแสงแบบนี้ค่ะ เป็นคำว่า Ranger ด้านท้ายของตัวรถค่ะ นี่เราใส่ผ้ายางนะคะ เป็นผ้ายางเข้ารูปค่ะของ Wildtrak ค่ะ รถ Wildtrak นะคะ ด้านท้ายของตัวรถค่ะ ก็จะมีตัวไฟนะคะ ที่เป็นชาร์จไฟบ้านได้นะคะ 150 วัตต์ 250 โวลต์นะคะ ตัวนี้ให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0922599346 นะคะ แต่งได้ทุกแนวแต่งได้ทุกสไตล์ จัดให้ถูกใจสวยหล่อแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ